เมื่อวานนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยยืนยันว่าเป็นเพียงแค่มาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตามปกติซึ่งปฏิบัติเช่นเดียวกับบุคคล วี ไอ พี ทุกคนเพราะถือว่ามีความสำคัญไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่นางสาวยิ่งลักษณ์เพียงคนเดียวเท่านั้นแต่เจ้าหน้าที่พร้อมดูแลและให้ความปลอดภัยกับทุกคนรวมถึงเพื่อเป็นการป้องกันมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์ในขณะนี้ด้วย ส่วนกระแสข่าวที่นางสาวยิ่งลักษณ์ขอลี้ภัยทางการเมืองพลเอกประวิตรบอกนะครับว่าหากเกิดขึ้นจริงคสช.ก็จะพิจารณาเองว่าจะทำอย่างไรครับ ทางด้านทนายความของอดีตนายกยิ่งลักษณ์นายนรวิทย์ล่าแหล่งบอกนะครับว่าเรื่องของการตรวจค้นรถยนต์ของคุณยิ่งลักษณ์และมีเจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงตำรวจคอยติดตามตลอดทั้งวันรวมถึงในช่วงเวลากลางคืนด้วยแม้จะไม่เป็นการควบคุมตัวโดยตรงแต่ก็ถือว่าเป็นการควบคุมตัวทางอ้อมแล้วซึ่งถือเป็นการลิดรอนสิทธิความเป็นส่วนตัวและในขณะเดียวกันยังเป็นความเป็นเรื่องที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลด้วย ดังนั้นหากรัฐบาลและคสช.อ้างว่าเป็นการดูแลบุคคล วี ไอ พี ก็ขอให้ประสานงานโดยตรงเพื่อให้เกิดความสบายใจกันทั้งสองฝ่ายซึ่งที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของคสช.ด้วยดีมาโดยตลอดไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าการออกเดินทางไปต่างประเทศไม่เคยทำอะไรให้เกิดความวุ่นวายในทางการเมืองแต่อย่างใดครับ
วันนี้นะครับวัน